แล้วแมวทะเลห้าสิบแปดฟุตสามร้อยสิบม้าสี่ตัวนะครับแปดฟุตสี่เครื่องยนต์สามร้อยสิบม้านะครับนี่ครับงามไหมครับผม ต้องการต่อเรือสอบถามเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวไปลองน่าจะลองวิ่งกันวันนี้กันเลยนะครับลากขึ้นมาครับมาส่งถึงที่นะครับนี่อย่างงามเลยนะครับห้ามห้ามครับพี่น้องมา วี แปด สี่ตัวนะครับลำนี้ใส่มาสี่ตัวเลยครับจะได้อัตราส่วนค่า save เชื้อเพลิงนะครับจากตัวเก่า save อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของตัวเดิมนะครับกับตัวของ Honda นะครับนี่ครับแมวทะเลห้าสิบแปดฟุตนะครับเป็นตัวลำโพงตัวของอพอลโลแคปซูลนะครับนี่ครับภายในเน้นไม่ได้บรรทุกมากคือเน้นแบบ private ส่วนตัวนะครับด้านข้างจะเป็นกลุ่มของเครื่องเสียงฟิวชั่นลำโพงของฟิวชั่นมีดอก sub เรียบร้อยนะครับมาดูอุปกรณ์ขับเคลื่อนของเรือนะครับ ต่อเรือกับเรานะครับทุกอย่างครบจบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องยนต์ระบบสื่อสาร วี เอช เอฟ Garmin Brand นะครับจอนำทางเรือนะครับเป็นของ Garmin จี พี เอส Map นะครับซึ่งสามารถมีแผนที่สามมิติในลักษณะที่อากาศแปรปรวนมองทางไม่เห็นแผนที่สามมิติจะเข้ามาชดเชยให้ได้นะครับหรือท่านเป็นลูกค้าที่ต้องวิ่งกลางคืนมันสามารถต่อกับกล้องที่มองกลางคืนได้นะครับมาดูจุดอื่นๆกันต่อดูงานครับเนี้ยบแบบนี้เนี่ยเมื่อต่อกับเรานะครับ วิทยุสื่อสารตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้เป็นวิทยุสื่อสารครับนี่เป็นเครื่องเสียงและเช่นกันนะครับหากลูกค้าของท่านต้องการประชาสัมพันธ์เราใช้ไมค์ตัวนี้พูดสื่อสารแจ้งแขกลูกค้าของท่านได้เลยไม่ต้องตะโกนนะครับจบๆกันไปนะครับ ครบจบทุกอย่างในที่เราที่เดียวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเราจัดให้จบในที่เดียวจ่ายกับเราครบจบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวรอทีมช่างเขาลงมาเดี๋ยวออกไปลองกันด้วยกันนะครับมีงานให้ดูงานภาพรวมนะครับของการต่อจากอู่ของเรานะครับ ตัว เอ เอส เป็นของ Pixis นะครับ ตอนนี้เป็นสองท้องขนาดห้าสิบแปดฟุตเนาะเป็นทีมช่างทีม Honda หลายท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าเออเมื่อซื้อเครื่องยนต์กับเราแล้วยังไงบ้างเราจะมีทีมช่างดูแลให้ทั่วนะครับเดี๋ยวจะมีทีมช่างของเครื่องยนต์ Honda เข้ามาอีกนะครับตอนนี้เป็นช่วงพักเที่ยงเนาะไปกินข้าวกันเดี๋ยวจะเข้ากันมาอีกนะครับบางส่วนก็เดินทางมาจากชลบุรีนะครับผม ชานชาลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรือนี้ประจำการที่อ่าวฉลองนะครับลำนี้ เรือออกไปแล้วนะครับ วันนี้น้ำสิบค่ำเดี๋ยวน้ำช่วงหลังเที่ยงน้ำจะเริ่มลงนะครับออกจากคลองหญ้าเรือออกไปก่อนนะครับ อืมเดี๋ยวไปลองวิ่งก่อนแล้วก็กลับไปอยู่อ่าวฉลองเนาะก็คืออ่าวฉลองเกาะพีพีนะครับ โอ้ยห้าสิบแปดฟุตครับแมวทะเลตัวนี้ เรือลากมาจากโรงงานก็จะมีขบวนรถลากมาให้ประมาณนี้ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของผู้จ่ายนะครับ เน้นย้ำนะครับทุกอย่างจบที่เราทั้งหมดนะครับเรื่องกองการขออนุญาต เอ เอส ติดตั้งวางเครื่องยนต์ทีมงานดูแลเครื่องยนต์ต่างๆจบที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ อาลี่เพื่อจะลงนะครับเพราะว่าน้ำมันลดเนาะเดี๋ยวออกยากนะครับเพราะเรือเป็นเรือขนาดใหญ่นะครับเป็นเรือขนส่งโดยสารนะครับทำไมต้องใส่ถึงสามร้อยห้าสิบนะครับบางก็มีข้อมูลว่าหนึ่งเมื่อใส่เครื่องปริมาณม้าที่น้อยกับใส่ที่ม้าเยอะกว่านะครับการ save ก็จะดีกว่าเพราะเครื่องจะเร่งไม่ต้องสูงสุดของอัตราการใช้งานนะครับเร่งแค่ สี่พัน นิดๆก็เหลือๆแล้วครับกับสามร้อยห้าสิบม้าสี่ตัวอย่างนี้นะครับโอ้โหอลังการงานสร้างครับผม ต่างๆต้องแม่นทุกอย่างนะครับเพราะเรือของอย่างมีมูลค่าเนาะต้องเข้ามาจำสาลี่นะครับ นี่ทางนี้ก็จะมีทีมดูแลโอ้ทีมงานดีมากกับทางบุตรลากูนนะครับสุดยอดเลยงานนี้ Dream Voyage ก็จะมามี safety ครับใช้ผ้าเวทของเรือไปครับแล้วจัดหาจังหวะระนาบที่ balance นะครับนี่ครับทีมงานของโบ๊ทลากูนนะครับมา อย่างเช่นเรือลำทดสอบของอ่าสปอนเซอร์บางก็ตามก็จะมาขึ้นที่นี้เพราะการดูแลค่อนข้างดีกว่าเนาะดีกว่าในเรื่องขนาดเรื่องของเครื่องมือต่างๆที่ให้มาให้มาพร้อมมากนะครับ นี่เป็นสามร้อยสิบม้าครับมันจะเกือบจะเต็มเทรลเลอร์แล้วนะครับสังเกตมันจะเข้าช่องพอดีเลยนะครับ แมวทะเลสามร้อยสิบห้าสี่เชือกกันไปเลยนะครับนี่ครับ เจอติดตามความสวยงามได้ที่อ่าวฉลองนะครับ ครับแต่เราฟังปั๊บเราจะสังเกตสีเป็นฟ้าๆครับนั่นคือพอเรือมันมีน้ำหนักลงมาเนาะก็คือกันกันเป็นรอยก็เลยใส่ยางเข้าไปด้วยนะครับเพราะหนึ่งมันมีน้ำหนักเยอะนะครับก็เลยเป็นการ safety ไม่ให้สีเรือเป็นรอยนะครับนี่ทีมงานเข้าไปทุกฝั่งเลยนะครับนี่ครับทั้งลูกค้านะก็มาคอยแล้วนะครับงามครับ สองเดือนหลังตั้งแต่มัดจำนะครับเริ่มจากมัดมัดจำใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับในการต่อเรือนะครับแล้วก็จะมาลองวิ่งมีทีมช่างดูแลทั้งหมดนะครับ จี พี เอส ซาวเดอร์ ต่างๆเมื่อเรากับบางเรื่องของเทคนิคข้อมูลต่างมันก็จะแนบให้พร้อมเลยนะครับครับผม นี่ให้มีน้ำหนักลองเช็ค balance ของเรือว่าน้ำหนักเรือจะหัวจะลงไหมท้ายจะลงไหมแล้วก็เลยขึ้นมาทีนิดไล่ดูเพราะด้วยตัวเคเหล่านี้มันจะมีวัดน้ำหนักว่าหัวท้ายน้ำหนักประมาณเท่าไหร่เนาะลอยแล้วนะครับลอยแล้วคำพามนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับลอยขึ้นมาแล้วอืมยกมาเรื่อยๆนะครับ อืม ก็แล้วก็เอาตัวรถหัวลากออกนะครับ นี่นะครับ พอเดี๋ยวน้ำจะลดจะเข้าเข้ากลางพอดีแล้วก็ค่อยหย่อนลงมาหย่อนลงมานะครับอืมอย่างงามนะครับแบบนี้แมวทะเลห้าสิบแปดฟุตนะครับนี่โยกนี่ครับเราไปช้าๆเพราะมันมีน้ำหนักมันเลยโยกเยกโยกเยกได้นะครับ นะครับเมื่อเรือแตะน้ำสังเกตผู้ที่มีเชือกนะครับเชือกนั้นก็จะคล้องเรือเพื่อไม่ให้เรือมาเปะกับดัวด้านข้างของตัวบ่อลงน้ำก็คือตัวช่องของเล็มนั่นเองนะครับเดี๋ยวพนักงานเขาจะเหวี่ยงเหวี่ยงสายเชือกให้ไปคล้องนะครับเมื่อคล้องปั๊บก็จะลากจะมีเรือยางลำนึงตรงนู้นเพื่อจะลากเรือออกไปได้ง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวลงมาแล้วนะครับ อ๋อ แล้วลงมาช้าๆลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะมันมีตัววัดเซ็นเซอร์อยู่ซ้ายขวาหัวละล่างนะครับเพื่อจะให้เรือได้ balance นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับนี่คือสิ่งที่ดีครับกับวงการเรือบ้านเรานะครับกับการเอาเรือลงน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวพอเมื่อเรือลงมาปั๊บก็วิ่งจากซองนี้วิ่งแนบลงไปเลี้ยวขวาออกไปด้านนอกได้เลยนะครับ อืม ช่างหัวหน้าช่างต้นนะครับเข้ามาดูครับทีมช่างเรามีเดียดูแลทั่วประเทศนะครับตอนนี้ครับทีมช่างฮอนด้ามาเร็วนะครับมาดูลักษณะของเวลาวางเครื่องแล้วระดับกินน้ำจะอยู่ตามที่คำนวณกันไว้ไหมนะครับก็คือตามเส้นที่ขีดมายังไม่มีโหลดก็คือตามคำนวณนะครับผม สตาร์ทเครื่องเร็วนะครับสองตัวก่อนนะครับตอนนี้สตาร์ทกันเร็วนะครับ อืมฟิวฟิวสามร้อยสิบม้านะครับสี่เชือกนะครับ อื สตาร์ทเครื่องเลยนะครับสองตัวก่อนนะครับตอนนี้สตาร์ทกันเร็วนะครับ อืมฟิวฟิวสามร้อยสิบม้านะครับสี่เชือกนะครับ อืม ลื่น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 เราลื่น
ไม่เอานะ
โอ้โหโคตรดูดีอ่ะ
ก็ตลกเลยเฮีย
อืม service ได้ง่ายเลยนี่โอ้โหโคตรดีเลย อ่านี่เป็นตัวตัวของฟิวชั่นนะครับมันไม่ได้เป็นวิทยุสื่อสารครับตัวนี้คือหนึ่งไว้ อธิบายลูกค้านะครับว่าต้องการทำอะไรบ้างก็คือเสียงต่างของผ่านลำโพงให้เลยนะครับต่างกับตัวอีกตัวหนึ่งเป็น วี เอช เอฟ ของ Garmin ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของสื่อสารเป็น Marine นะครับ ว่าคันเร่งไฟฟ้ามันจะนิ่มๆเนาะอ่าถอยออกจากมาบดรากูนมาแล้วนะครับ อืม ช่วยๆเลย อ่านิ่มมาก เด็กเรือนะครับสามารถเดินได้ง่ายเพื่อเอาลูกยางมาวางต่างๆครับนะครับเดินได้ง่ายครับพื้นที่ที่กว้างประมาณนี้เลยนะครับกว้างเลยเดินได้ง่ายอันนี้งานเสร็จยังไม่เรียบร้อยนะเพราะมาติดตั้งนะครับ เด็กเรือสามารถเดินปั๊บไปวางยางต่างเดินได้คล่องเพราะพื้นที่กว้างมากกับเรือตัวห้ากับแมวทะเลห้าสิบแปดฟุตนะครับ เออเดินข้างเรือเด็กเรือสามารถเดินทำงานได้ง่ายเนาะ สีฟ้าจะครั้งก่อนจะเป็นของอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวห้าสิบแปดเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะดูแคบกว่าเพราะสีเมื่อเลือกสีเป็นโทนสว่างเรือจะดูกว้างขวางกว่าเดิมนะครับมาเดินทางกลับกลับขวากันต่อครับขวาขวากว้างครับเดินแบบสบายเดินแบบหลวมๆได้เลยนะครับ เรือ big size แน่นอนครับเครื่องยนต์ที่ใหญ่ มันฟังดูแล้วเหมือนน้ำมันก็จะสิ้นเปลืองกว่าแต่นะครับเมื่อกำลังม้าที่สูงกว่าการใช้เครื่องยนต์อัตราการเร่งรอบก็ไม่ใช่สูงกว่าทำให้เครื่องทำงานน้อยเท่ากับว่าท่านก็จะ save มากกว่านั่นคือข้อดีของเครื่องกำลังม้าที่มากกว่าและเครื่องที่ปริมาณของเครื่องที่มากกว่าครับผมกล้องของ Garmin เข้าไปนะครับทำให้เห็นได้ว่าลักษณะลูกค้าอยู่ด้านท้ายเรือมีใครยังไงบ้างกัปตันก็จะเห็นผ่านจอนะครับหากวิ่งกลางคืนก็ต้องใช้เป็นกล้องของตัวไซโอนิกเพื่อสามารถวิ่งแล้ววิ่งในที่มืดก็จะสว่างแบบกลางวันประมาณนี้เลยนะครับ โบ๊ทลากูนหรือคลองมารีนาเป็นคลองเดียวกันนะครับออกมาแล้วนะครับ ช่วงน้ำลดน้ำน้อยแล้วก็จะมีเรือประมงพื้นบ้านของละแวกแถวนี้สปัมเกาะแก้วก็จะมาวางอวนวางหาปูหาปลากันเนาะครับผมก็จะมีเรือตอนนี้ก็เรือเรือสปีดเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับ อืมอันนู้นแหลมยามูครับแหลมยามู เรือขนส่งโดยสารที่มีความเร็วสูงและประหยัดน้ำมันกับ HondaMarine อันนี้เป็นการแตะน้ำครั้งแรกนะครับแน่นอนการแตะน้ำครั้งแรกมันอาจทุกอย่างอาจจะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องมีการไล่ใบต้องมีไล่ความสูงเข้าอีกทีนึงแต่ให้รู้นี้ว่านี่คือการแตะน้ำครั้งแรกนะครับตอนนี้สังเกตเลยน้ำตอนนี้ยังเร่งอ่ายังอยู่ช่วงระดินน้ำมีการส่งออกไปห่างลำเรือมาหนึ่งหนึ่งช่วงช่วงเรือนะครับถ้าเกิดความเร็วดีทุกอย่างสมบูรณ์น้ำที่อยู่นี่ปั๊บมันจะขึ้นออกไปไกลอีกครับผมเออว่ากันไปโอ้ยเฟสเฟสเฟสระบบนำทางเรือ Garmin Marine พร้อมแผนที่สามมิติ ดูอาการต่างๆน้ำที่ป้อนไปน้ำที่ชูดออกไปนะครับในรอบดังกล่าวเดี๋ยวดูว่ารอบเครื่องเดินทางอยู่ประมาณเท่าไหร่ต้องไล่กันอีกนิดนึงนะครับนี่ครับน้ำส่งสวยๆทางน้ำสวยไหมในการไป สามร้อยสิบม้าสี่เชือกรวมมาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ม้ากับเรือห้าสิบแปดฟุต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  การส่งน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเรือไม่ขึ้นน้ำถูกต้องไหมครับหากเรือไม่ขึ้นน้ำน้ำที่ส่งไปมันจะก็ขึ้นอยู่ระยะใกล้เรือแต่หากเรือที่มีการขึ้นน้ำเต็มที่ในรอบเครื่องที่สมบูรณ์ใบพัดไล่สมบูรณ์น้ำที่ผุดปั๊บมันจะเกยจากเรือสองถึงสามลำเรือขึ้นไปนี่คือข้อดีของเรือที่ทางน้ำดีเรือทางน้ำดีหมายถึงเรือที่มีการต้านน้ำที่น้อยเมื่อมีการต้านน้ำที่น้อยแน่นอนการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็จะน้อยกว่าเรือปกติแน่นอนเพราะมันต้านน้ำน้อยหรือมันเดินทางได้ดีในรอบเครื่องเท่ากันลำอื่นนั่นไงครับผม สี่พันสามร้อย รอบความเร็วที่ ยี่สิบเก้า นอตนะครับ เป็นความเร็วคุยรอบประหยัดเพราะ วี เทค จะเปิดอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบทำให้ safe สุดของได้คือประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบความเร็วเดินทางประมาณ สี่สิบเก้า นอตนะครับ โอ้โหน้ำส่งสวยอ่าเดี๋ยวมาดูท้ายเรือนะว่าความเร็ว ยี่สิบเก้า นอตจะส่งน้ำประมาณไหนนะครับ นี่ครับคือนี่คือการส่งน้ำในฟาร์มในรอบเครื่อง สี่พันสามร้อย รอบส่งประมาณ สี่สิบเก้า นอตน้ำที่ส่งออกไปห่างจากเรือประมาณหนึ่งลำเรืออัดเมื่อกี้อัดสุดอัดสุดประมาณ ห้าพัน กว่า ห้าพัน ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย น้ำจะส่งออกไปไกลมากนั่นคือเป็นลักษณะของเรือที่ขึ้นน้ำเต็มที่แล้วนะครับ ห้าพันสองร้อย ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย รอบเครื่องรูมีเสียงฟู่นะครับตอนนี้สามหกนะต้องต้องต้องมีการเปลี่ยนใบนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ไต่ไปที่ สามสิบแปด สามสิบเก้า นอตไต่ไปไต่ไปเรื่อยๆใช่ครับรอบรอบมาสูงมากนะครับ รอบรอบมาสวยรอบเกิน รอบรอบขึ้นสุดนะครับรอบขึ้นสุด ห้าพัน หกพัน เลยนะครับ หกพัน แล้ว หกพัน แล้วนะครับตอนนี้ หกพัน รอบ สี่สิบ นอตนะครับ ไล่ไล่จนรอบเครื่องขึ้นสุดที่เหลือเราไปไล่ปรับเอาเองนะเพราะหนึ่งเราต้องไล่ขึ้นให้สุดอ่าสุด หกพัน เลยนะครับตอนนี้ ห้าพันแปดร้อย อยู่ประมาณสี่สิบ นอตแต่เมื่อกี้มันฟู่เดี๋ยวเราอีกเดี๋ยวนี้เราจะทำการวิ่งวิ่งสวนลมนะครับในรอบเดิมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ มากนะครับคือความเร็วประหยัดที่ สี่พันห้าร้อย รอบวิ่งได้ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นอตหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งเครื่องวิ่งใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ ห้าสิบ ลิตรต่อหนึ่งเครื่องซึ่งลำนี้เป็น สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับบรรทุกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ที่นั่งรวมเด็กเรือห้าเป็น แปดสิบ ที่นั่งนะครับนี่คือจุดคุ้มทุนในไฮของท่านว่าถ้าเกิดท่านประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าแน่นอนกำไรก็จะทอนให้ท่านมากกว่านั่นเองกับเรือ ห้าสิบแปด ฟุตนะครับเครื่อง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าหนึ่งเครื่องแบบ safe safe วิ่ง สี่พันห้าร้อย รอบประมาณ ยี่สิบเก้า นอตนะครับน้ำมันต่อหนึ่งเครื่อง ห้าสิบ ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับเร่งสุดตามที่เราไล่มานะครับได้ที่ สี่สิบ นอตกับเรือไซส์นี้แต่เราใช้เฉพาะเดินทางคือ สี่สิบห้า นอตเพื่อ safe สวัสดีครับ